เอาเปลี่ยนไปมันดูมึง สิถ่ายรูป
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนละ ดีๆไอ้หนู
โอ้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้า การฝึกม้า เทคนิคการเลี้ยงม้าต่างๆนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ พร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์ พิมพ์ข้อความเป็นกำลังและแรงใจให้กับทีมงานจ่าหนกเป็นอย่างดีครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ และก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ต่างๆ นานาที่โทรเข้ามาหรือแอดไลน์นะครับ พิมพ์ข้อความเข้ามาก็ดีนะครับกราบขอบพระคุณด้วย จ่าหนกนะครับก็รับสอนฝึกม้านะครับ ขี่ม้านอกสถานที่ฝึกม้านอกสถานที่เช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ อำเภอนากลางนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ม้าตัวนี้เป็นม้าลูกผสมนะครับที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นม้าลูกผสม อาราเบียนนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีกสี่สิบเก้าเกือบเมตรห้าสิบนะครับ ก็เป็นม้าเพศผู้นะครับตอน ครับทางพี่เจ้าของก็ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ให้ทีมงานจ่าหนกนะครับเออไว้เนื้อเชื่อใจให้ทีมงานจ่าหนกนะครับ ขออนุญาตใช้เสียงซาวแท็กนะครับ ให้จ่าหนกมาซอยติวให้ว่าซั่นนะครับเพิ่นว่าเพราะว่า ม้าตัวนี้นะครับเป็นม้าที่ขี่ได้แล้วแต่ว่า ต้องปรับนะครับปรับพอสมควรก็คือยังขี่ canter ไม่ได้ขี่ trot ไม่ได้ คนที่ขี่เป็นก็ขึ้นหลังแล้วขึ้นหลังแล้วมันพาเข้าไปตะป่าไม้ว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยให้ทีมงานจ่าหนกมาปรับให้ใช้เวลาอยู่สองมื้อครับพี่น้องครับ เออใช้เวลาสองมื้อกะ ถือว่าพัฒนาการของน้องนะครับก็คือเจ้าบอยเนาะชื่อว่าเจ้าบอยโอ้ยมาเป็นเมียตัวงามๆครับ ให้จ่าหนกมาซอยฝึกให้ เมื่อยแอแล่จ่าหนกก็ได้ครับเต็มที่ตัวนี้ แล้วก็ ม้าตัวนี้ต้องปรับนะครับ แต่ว่าเทคนิคการปรับของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ กับเทคนิคของผม สำหรับท่านที่ มีความรู้ความสามารถนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้อาจจะมีมากกว่าผมนะครับ อาจจะมีหลายกว่าผม ผมอาจจะบ่แม่นระดับปรมาจารย์ก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษขออภัยไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขออย่าว่ากันเด้อจ่าหนกก็ฝึกไปตามประสาล่ะครับ อืม แต่ก็น้องบอยนะครับ ก็ให้ความร่วมมือกับผมนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ก็ ใช้เทคนิคนะครับต่างๆ ความรู้ความสามารถที่ผมมีอยู่ก็ ถือว่าผลตอบรับนะครับ กับเจ้าบอยให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือกับผมนะครับ ให้ความร่วมมือกับผมเป็นอย่างดีครับ เออ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับท่านใดที่รับชมอยู่ต้องการให้ผมนะครับ ต้องการให้ผมจ่าหนก ไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการฝึกม้านะครับ ที่บ้านของท่านเองอาจจะยังไม่ได้รับการฝึกอะไรให้ผมไปช่วยในการฝึก คอร์สสั้นๆนะครับ สองวันสามวันก็สามารถขี่ได้แล้วก็สามารถ โทรมานะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ทั่วประเทศ ศูนย์แปดสี่ ครับ เบอร์โทรศัพท์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่า แอดเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ปรึกษาเรื่องเรื่องทุกเรื่องสามารถโทรมาได้ครับ จ่าหนกยินดี รับ โทรศัพท์ทุกเสียงทุกสายนะครับ ให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับ ก็ช่วง แรกๆน้องก็จะต้านๆสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ตาม บุคลิกนิสัยของม้า อาราเบียนนะครับ อ่าก็ค่อยๆ ฝึกไป นะครับ
ครับ ฮัลโหลครับ บ่แหม บ่เลยครับบ่บ่ ก็ไปอยู่ล่ะเป็นหยังแม่แม่ว่าเป็นหยัง อ้างแบบใด ไปจำ เอาไปขึ้นบ่ครับ ไปอยู่ครับมันก็อยู่มันก็อยู่บ่อื่นนั่นล่ะ แม่นอยู่ครับซุมนั้นเขาสิไปจำ อ้างแบบใด อ๋อเออจำลอง เออ เออ อยู่เขาคือเขาอยู่เขาอยู่ ว่าเกิดมาเกิดมาแค่ เกิดมาได้ชีวิต ลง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  ว่าเราเป็น เราเป็นเราเป็น หาครับเราที่เราเป็น ผมบ่ได้เว้าผมบ่ใครเว้ากับตัว เอาตัวให้มันเป็นคือ จะ บ่ตกหรอกครับจะแถวเบียร์อยู่ คือกันละ
ครับหลังจากที่ผมช่วยปรับนะครับ ปรับน้องเจ้าบอยมาระยะหนึ่งก็ พัฒนาการของเจ้าบอยนะครับ ก็ให้ความร่วมมือนะครับ กับ ผมเป็นอย่างดีนะครับ ก็สามารถขี่อ่า แคนเตอร์นะครับ หรือว่าวิ่งเลียบนี่แหละเนาะแล่นเลียบไป หรือภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษก็สิว่า canter นะครับ เออ canter ไปได้ แล้วก็สามารถ trot นะครับ trot ไป แม่นบ่ล่ะหึเขาเอิ้น trot เนาะเออ trot นะครับ หรือวิ่งขยโยกนั่นล่ะครับได้ จากทิศทางนะครับ ทิศทางก็สามารถ อ่า บอกได้สั่งได้นะครับ กลับคืนมานะครับ ไม่พาไปชนต้นปาล์มไม่พาเข้าป่าเข้าดงแล้วนะครับ น้องก็ให้ความร่วมมือกับ ผมนะครับเป็นอย่างดีครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นช่วง เย็นๆแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ซ้ายขวาวิ่งนะครับประโยควิ่งเรียบได้ เนาะ ม้านะครับมีการตอบสนองแล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับในการรับคำสั่งนะครับ ก็ อืม นี่นะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับน้องที่อยู่ประจำที่ฟาร์มนี้นะครับก็บอกว่า ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันพาผมเข้าต้นไม้ทันทีว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่เป็นแล้วนะครับก็ปรับ นะครับปรับพฤติกรรมปรับ ทุกอย่างไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็ให้เจ้า นะครับคาวบอยเป็ดน้อยนะครับเป็ดน้อยก็
ตุ้นมากระตุ้นมา ตุ้นมา
เด็กขึ้นได้นะครับเด็กขึ้นได้ ผู้ใหญ่ขึ้นดีผู้หญิงขี่ได้ เด็กน้อยขี่ยิ่งดีครับ
ตุ้นไปตุ้นไป
เด็กน้อยขี่แห้งดี นะครับเด็กขี่ได้กับม้าเมตรห้าสิบ
เออนั่นแหละ
เพศผู้อาราเบียนนะครับ
อีก
ทดลองให้เด็กเป็นคนควบคุมนะครับเป็นคนอยู่บนหลังก็สามารถบอกคำสั่งได้ดีหลังจากนั้นครับพี่เจ้าของคอกนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจผมกับทีมงานนะครับเป็นรุ่นพี่สืบไปสืบมาเป็นรุ่นพี่ของผมนะครับที่เรียนอยู่ โรงเรียนสมัยมัธยมนะครับก็ได้มาพบเจอกันกับคุณพี่ก็โอ้มีความปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆนะครับ ก็ท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับก็ตอนนี้ก็ขี่กับลูกชายนะครับลูกชายเพิ่ง อ่ายังเล็กอยู่น่ารักนะครับนี่ขี่กับลูกชายได้นะครับก็ไปตามทิศทางที่บอกนะครับ หลังจากนั้นครับ ขี่ในวงฝึกในวงไม่พอต้องออกมาเจอประสบการณ์ด้านนอกนะครับ
ไอ้น้อย
อย่าลืมว่าการฝึกม้าของผมนะครับขี่ข้างในได้แล้วต้องออกมาเจอสิ่งอุปสรรคข้างนอกถึงจะจบคอร์สนะครับ
ไอ้หน่อย มันเก่งมันตะกี้มันอยู่ นำฟาร์มใหญ่เขาเดะ
จ่าหนกฝึก เพื่อให้ใช้งานจริงนะครับ ผู้ใหญ่ขี่ได้เด็กขี่ดี แม่ยิ่งแห้งขี่ดีนะครับ
เนี่ย
สอนทุกอย่างไม่มีกักนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาให้จ่าหนกเป็นพี่เลี้ยงได้ก็ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกมานอกถนนใหญ่นะครับเราจะไปกันที่สนามโรงเรียนนะครับ ไปลองชมกันได้เลยครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
อะไรเบียนนี่คือ